เสมอหนึ่งหนึ่ง แมนยูชนะเจ็ดศูนย์ครับ
หนึ่งหนึ่งแล้วกันเสมอ
แล้ว
หนึ่ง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 สองหนึ่งแล้วกัน หนึ่งหนึ่ง สามศูนย์ครับแมนยู สองศูนย์ไป หวังว่าจะได้สักแต้มหนึ่งกลับบ้านแล้ว ศูนย์ศูนย์ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ Bump and Run ครับ เป็นงานพิเศษของ Carnival Golf อีกแล้วครับ เป็นแมตช์แดงเดือด ที่ใช้คำว่า Red War นะครับ ก็คือ เป็นการจัดงานกอล์ฟที่เจอกันระหว่างแฟนฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลซึ่งนี่ชัดเจนใส่อาร์มทองมาโชว์ด้วย เรารู้มาว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ย ทั้งพี่ปิ้น พี่พัดพี่กอล์ฟเนี่ยเขาเป็น เด็กของสาวกของผีแดง เราก็หงแดงนะ มามาตั้งนานแล้ว เอ้า แขก วี ไอ พี อีกแล้ว
อะไรสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ดิวขอบคุณมากครับคลิปที่แล้วพี่ดิวช่วยถือกล้องไปถ่ายให้
สวัสดีครับ
น้องๆ น่ารักมากเลย ขอบคุณครับพี่ดิวครับ วันนี้เบทาโกมีอะไรมาให้ทานอีกแล้วครับ
ไปรับได้เลยนะคะ อันนี้ไส้กรอกหมูบาเยิร์นนะคะ
ครับ
แล้วก็ทำมาจากไส้แกะค่ะ
ไส้แกะ
ญี่ปุ่น
อ่า
อันนี้จะเป็นตัวเหมือนหนังกรอบนะคะถ้าเราเอาไป
ได้เลยครับ ครับ
เอ่อ ไป grill ต้องเอาไปต้มก่อนค่ะแล้วเข้าไป grill มันจะจุยซี่มาก
อ่า ได้เลยครับ เราอยู่กันที่สนาม Floral View ครับ จังหวัดปทุมธานี ก็คือวันนี้มีการแบ่งทีมเลย เสื้อกอล์ฟก็จัดทำพิเศษ แบ่งทีมเลยระหว่างแฟนคลับแมนยูและลิเวอร์พูลนะฮะหัวหน้าทีมวันนี้สองคนพิเศษครับ ถ้าเป็นฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นพี่เจดนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งแมนยูจะเป็นพี่ลีซอร์ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขากัน วันนี้เราจะให้ทุกคนเนี่ยได้ขิงแล้วก็บอกทัศนะหน่อย วันนี้ต้องบอกก่อนว่า ฟุตบอลไม่ได้เตะวันนี้นะ ฟุตบอลเตะพรุ่งนี้วันรุ่งขึ้น ซึ่งคลิปเรา on นะผลมันน่าจะออกแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานกันครับ ไปครับ
ดูเสื้อผม
สวัสดีครับพี่องค์ นี่ชัดเลย เราอยู่ทีมเดียวกันพี่องค์
เอา
โอ้โห
เอาง่ายๆวันนี้คือ ถ้าเปรียบสมผมผมเป็นนักฟุตบอลอ่ะผมคือตัว striker ของทีมเรา
อ๋อ
ผมจะเป็นตัวทำสกอร์วันนี้
พี่เป็นตัวยิงนะเดี๋ยวผมเป็นตัวจ่าย จ่ายออก เอางี้พี่องค์ไหนๆเราวันนี้เราอยู่ในแมตช์แดงเดือดแล้ว พรุ่งนี้บอลเตะ ขอทัศนะหน่อย
ลิเวอร์พูลชนะเจ็ดศูนย์ครับ
อันนั้นมันสกอร์เดิมไหมอ่ะพี่
เอาเหรอขอโทษเจ้า
เอาเอาสกอร์ใหม่พี่ อย่าบอกเจ็ดศูนย์
ห้าศูนย์ครับ
อ๋อลดมาหน่อยลดมาหน่อย
ครับ
โอเคถ้างั้นขอคอนเซปต์เลยวันนี้สามคำให้ทีมฝั่งตรงข้ามก็ได้หรือทีมเราก็ได้
นุ่มนิ่มเหนียว
อันนี้หมายถึงทีมเขาใช่ไหม
ทีมเรา
โอ้ <laughs> โอเคครับครับพี่โอครับ
ครับ
แล้วก็มาเจอนะครับพี่ปิ้นครับ
ดีครับ
พี่ปิ้นใส่เสื้ออะไรมาพี่
แมนยูสิครับนี่มีแต่มีแต่เด็กหงมาบอกว่าอยากให้เสื้อแมนยูเต็มไปหมดทั้งงาน
เออแล้วทำไมไม่ขายพี่
ก็เราถ้าคุณเป็นเด็กหงแล้วคุณก็อดได้เสื้อแมนยูครับ
อ๋อแต่ถ้าคุณคุณแมนยูคุณก็ไม่ได้เสื้อหงนะ
ใช่
คุณไม่อยากได้เสื้อหงบ้างเหรอคุณปิ้น
ผมก็อยากได้
อ๋อเหรอเหรอ
ใส่ไม่ได้จริง
โอ้มันคันนะพี่นะ
ใช่ใช่
พี่ปิ้นบอกคอนเซปต์เสื้อหน่อยได้ปะ
คอนเซปต์เสื้อวันนี้ก็คือเป็นเสื้อที่เราเอาเรโทรแล้วกันเสื้อเรโทรในยุคแบบ เก้าสิบ เนี่ยของแมนยูและลิเวอร์พูลมาของแมนยูเนี่ยเป็น
คันโตน่า
คันโตน่ากระโดดถีบหมายเลขเจ็ดเออกังฟูคิกนะครับแล้วก็เป็นตอนนั้นเสื้อแมนยูเป็นสปอนเซอร์ชาร์ปวิวแคม
ครับ
ก็เราก็ parody มา
ครับ
นั่นเลย
อ่าก็ทั้งโทนสีทั้งอะไรนี่ก็เป็นตรงที่กระโดดนี่ก็คือคันโตน่าเลย
ใช่
อ่าปิ้นแล้วฟุตบอลพรุ่งนี้ทัศนะเป็นยังไงบ้างพี่
แมนยูชนะ เจ็ดศูนย์ ครับ
อันนั้นก็สกอร์เดิมเองนะแต่ไม่ได้ของพี่นะ
ยูชนะ เจ็ดศูนย์
เอาให้สามคำพี่
ผีชนะชัวร์
โอเคได้ เดี๋ยวดูกันพี่อันนี้พี่อยู่ลิเวอร์พูลอีกแล้วอันเนี้ย
เฮ้ยคุณดูผิดหรือเปล่านี่แมนยู
อ๋อโทษทีโทษทีพี่พอดีช่วงนี้ในตามมีแต่ลิเวอร์พูล
โอ้ไม่ไหวครับปีวันนี้เนี่ย ตัวตึงๆอยู่ที่ลิเวอร์พูลเยอะเลย หลายมือแบบ top top แบบในวงการแล้วแบบ
หมายถึงกอล์ฟหรือเสื้อครับพี่ตึง
กอล์ฟครับแต่เสื้อเนี่ยเราแมนยูทั้งใจอยู่แล้วครับถึงแม้เราอาจจะแบบ มีเวลาที่ไม่ค่อยดีเยอะหน่อยแต่ว่าก็วันนี้ก็แมนยูทั้งใจ
โอเคครับแมตช์แดงเดือดในเตะพรุ่งนี้พี่มีความเห็นว่าอย่างไรบ้างครับสกงสกอร์
ไม่มีความเห็นครับเพราะว่าเราไม่กล้าออกความเห็นครับ
ลองลองทายผลหน่อยพี่
หนึ่งหนึ่งแล้วกันเสมอ
อ๋อ
เอาข้างตัวเองนิดนึงแล้วกันหนึ่งหนึ่งแล้วกัน
เอาแบบแบ่งแต้มกันไป
แต้มกันไป
แบ่งแต้มกันไป
ปฏิบัตินอม
งั้นขอสามคำครับ
แมนยูเท่าไหร่และสี่คำนะ
สี่คำได้ครับยกให้ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับพี่พัฒน์ครับ อีกหนึ่งสมาชิกครับเด็กหงครับพี่นัทครับ
สวัสดีครับ
ฝากเต็นท์หน่อยพี่
เอ็น พี Auto Trade นะฮะมือหนึ่งเรื่องรถมือสองครับไปเลือกชมกันได้ครับ
ไปตามเพจพี่นัทได้นะซื้อขายรถนะเราสนับสนุนเพราะว่าเขาเป็นเด็กหงเหมือนกันฮะ
แน่นอน
อ่าพี่นัทพรุ่งนี้ยังไงพี่ผลฟุตบอลแดงเดือดพรุ่งนี้
ผลมันมาตั้งแต่วันนี้แล้วมันไม่ต้องไปลุ้นหรอก
เอาสกอร์หน่อยพี่เอาสกอร์หน่อย
สักสองศูนย์แล้วกันพี่นภา
เอาไม่ต้องห่างเยอะ
เออให้เขาลุ้นหน่อย
กินนุ่มๆอ่างั้นขอสามคำพี่
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเกย์
อ่าอันนี้เป็นลิเวอร์พูลสีฟ้าแต่ว่าวันนี้พี่ไม่รู้ว่าพี่มาในทีมลิเวอร์พูลพี่ก็ต้องลิเวอร์พูลอ่ะ
อ่าอ่าโอเควันนี้เข้าข้างทางลิเวอร์พูลไปกัน
โอเคแล้วปกติจริงๆพี่ดูบอลทีมอะไรพี่
อ่าทีมเชลซีครับเพื่อนซีแมนยู
งั้นในฐานะคนกลางฟุตบอลพรุ่งนี้เป็นยังไงพี่อ้ำ
เออสูสีครับ
สูสีเลยเหรอ
สูสีว่าแมนยูจะแพ้หรือว่าเสมอ
มีตาต่อรองแล้ว
ลิเวอร์พูลครับยังไงลิเวอร์พูลเขา win ครับลิเวอร์พูลเขา win
กี่กี่กี่แต้มพี่
โอ้โห
เดาเรียกมาเลยพี่
สองศูนย์ต้องมี
ลิเวอร์พูลใช่ไหม โอเค
หมายถึงศูนย์สองตัวนะ
อ๋อศูนย์ศูนย์
อ๋อไม่ใช่
งั้นขอขอสามคำครับ
แมนยูนายโดนแน่
นายโดนแน่โอเคสวัสดีครับพี่รีซอร์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่มารับบทบาทในฐานะ
กัปตันทีมครับ
ทีมอะไรครับพี่
ครับแมนยูแมนยูปีศาจแดง
แต่ว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยพี่ก็เคยยิงแมนยูมาแล้วนะ
ใช่ครับวันนี้ก็จะลบประวัติศาสตร์นั้นด้วยการพาทีมแมนยูที่เมืองไทยเป็นแชมป์
ดั้งเดิมพี่ก็เชียร์แมนยูอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเชียร์มาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ขอทัศนะนิดนึงกับแมตช์แดงเดือดพรุ่งนี้
ยังไงแมนยูเป็นรองครับด้วย ผลงานแล้วก็เล่นในบ้านแอนฟิลด์ด้วยแอนฟิลด์แมนยูไม่เคยเล่นได้ดีเลย ช่วงหลังๆมาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นรองครับได้สักแต้มหนึ่งก็สบายใจแล้วครับ
และข่าวออกมาว่าไมเคิลโอลิเวอร์มาเป็นผู้เป่าในนัดนี้เป็นยังไงพี่
เอ่อ ไม่เหมาะสมนะฮะผมว่าไม่เหมาะสม เอาเอาเป่าโค้ชบ้านเราไปตัดเป่าเลยไหม
เอาขายกัน
แจกใบแดงอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ชอบให้ใบแดง
ขายกัน
ง่ายอย่างเงี้ย
แล้วสกอร์ครับพี่
ผมว่าเสมอหนึ่งหนึ่ง
อ่าอย่างตีตีแบ่งแต้ม
แบ่งแต้มดีกว่า
งั้นขอสามคำ
ขอให้สนุกแล้วกัน
อ่า สวัสดีครับพี่แชมป์อยู่ในช่อง Bump and Run ครับเจอกันนานครับสบายดี
นานมากสบายดีครับ
พี่แชมป์วันนี้พี่แชมป์มาในฐานะทีมสมาชิกทีม ไม่เลี้ยวผัวพี่ทำไม ทำไมทำไมทำไมต้องแมนยูด้วยพี่
โตมายุคนั้นโตมายุคนั้น
อ๋อโตมายุคนั้นนะแล้วเบอร์ของแมนยูนี่เป็นยังไงพี่
น่าจะเป็นที่นักเตะละ
เอาเอาเบอร์พรุ่งนี้ดีกว่าว่ากี่ศูนย์
ขอแค่เสมอ happy ละ
เสมอนะแบ่งแต้มแล้ว
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแบ่งแต้มเราเราเจียมเนื้อเจียมตัว
โอเคครับพี่แชมป์ครับขอบคุณนะครับแบงค์ทิติครับ
ครับสวัสดีครับ
ติดตามอยู่ร้านกาแฟ
ใช่ครับ
อ่ะทางงานโอเค เฮ้ย อันนี้นี่ไงในมือ
ไม่ใช่
โอเคไม่ใช่นะ
ขอนแก่นอยู่ขอนแก่น
จะเปิดกรุงเทพแล้วนะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเขามีสาขาสองแล้ว
มันก็เปิดตั้งไกลเลย
อ่า
รังสิตกล้วยน้ำไทยอยู่ในเมืองเลย
เออเออ
วันนี้วันนี้น้องแบงค์มาในฐานะสมาชิกทีมแมนยู
ใช่ครับชอบแมนยูเนี่ยเพราะว่าโลโก้เท่
แล้ว
ผมไม่คุยด้วยนะ
อ้าวเด็กลิเวอร์พูลเดินหนีละงั้นขอทัศนะง่ายๆหน่อย
ครับผม
พรุ่งนี้มีแมตช์แดงเดือดน้องแบงค์คิดว่าสกอร์เป็นอย่างไร
ผมว่าแมนยูชนะแน่นอนครับเพราะวันนี้
ชนะเท่าไหร่ว่ามา
ผมให้สักประมาณสองหนึ่งแล้วกัน
เอาเบาๆเฉือนเฉือน
เฉือนกันไป
เฉือนเฉือนนะโอเคงั้นขอสามคำ
ชนะแน่
โอเค ขอบคุณครับแบงค์ครับ อ้าว มาถูกทีมซะด้วย
เมื่อกี้เห็นตอนถ่ายรูปไหม
ไม่เห็นออกมาไม่ทัน
ยืนอยู่ตัวแดงคนเดียวที่เหลือดำหมด
น้องเต้เจอกันอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ ลิเวอร์ครับ
จริงป่ะ
แพ้ไหมไม่รู้แต่ไม่น่าแพ้
พวกนี้มีทัศนะยังไงกับฟุตบอลบ้างแมตช์แดงเดือด
เอ่อผมคิดว่าลิเวอร์น่าจะชนะอยู่แล้วครับน่าจะสามศูนย์
สามศูนย์เลยเหรอ คนอื่นนี้เขาบอกให้เฉียดๆนะของเราทิ้งห่างนะ
ห่างเลยครับ
สามเมตรนี่คือปิดประตูปิดบ้านเลยนะ
สามเมตร
อ้าว เอาเอางั้นเหรอ อ่ะ
ไอเพลงแล้วนะ
อ่ะอ่ะ
ผมว่าเสมอพรุ่งนี้
เหรอ
ก็เสมอ
เฮ้ยเราเป็นเด็กลิเวอร์พูลคนแรกที่บอกว่าจะเสมอเลยนะ
ใช่เพราะว่าพี่บอสบอกให้บอกว่าเสมอ
อ๋อนี่
นี่พี่ชายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่บอสสวัสดีครับ
ครับผม
พี่บอส
วันนี้น้องผมมันผิดครับมันใส่เสื้อมันคนละทีมกับผม
เขาไม่นัดกันอ่ะ
โอ้แล้วเมื่อกี้ยืนอยู่กลางดงอ่ะไม่โดนตีแค่บุญแล้วเนี่ย
ขอถ่ายรูปตั้งซึ่งตั้งตรงมาเจ็ดคนนี่คือแมนยูหมด
เอาไงให้ล็อกเลยไหม
ยังอันนี้ได้
โอ้ยโทษทีผมก็แสดงโทษทีงั้นไหนๆพี่บอสมาแล้วรบกวนหน่อยขอทัศนะหน่อยพรุ่งนี้แมตช์แดงเดือดเป็นยังไงพี่
เอ่อผมขอแค่เสมอก็พอใจแล้วครับตอนนี้เอาจริงไม่ได้ขออะไรมาก
แมนยูถ่อมตัวทุกคนเลยอ่ะ
เอามีถามถามมีอะไรไม่ถ่อมตัวบ้างเอาดีกว่า
ขอสกอร์ที่คิดว่าจะจบหน่อยบอส
ผมขอสักหนึ่งหนึ่ง
เนี่ย
คนละหนึ่งคนละประตูอืมไม่ขออะไรมาก
โอ้โห เออแล้วแล้วมีความเห็นยังไงกับไมเคิลโอลิเวอร์ที่จะเป็นผู้เป่าพรุ่งนี้
เออ
แพ้แพ้เสียงที่หัวเมื่อกี้แพ้เสียงที่หัว
เอาแล้วพี่เมื่อกี้ผมคิดดังเลยเหรอ
เมื่อกี้คิดดังไม่ไม่มีเสียงไม่มีเสียง
ขอให้ขอให้
ขอให้รวย
เออ
ขอให้เป่าแล้วได้เงินเยอะๆอ่าโอเคงั้นขอสามคำครับจากพี่บอสก่อน
อย่าแพ้บ่อย
อ่าอ่าของคุณเต้ยครับ
เสมอชัวร์
อันนี้โดนโดนล็อบบี้มาครับ
ยังไงฝากเบอร์หนึ่งบอสด้วยครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
สุดยอด
ถ้าเกิดเป็นเทรนด์ที่นี่จะเป็นยังไงครับ
ถ้าไปกอล์ฟนี่ต้องไปหาเขานะครับ เจ พี อาร์ สิบเอ็ดนะครับ
อืมโชว์ซิกแพคหน่อยได้ไหมฮะโชว์ซิกแพคนะนี่โอ้โห
ครับพี่
กาโม่ก็เป็น เอฟ ซี ลิเวอร์พูล
ครับ
บินไปดูบ่อย
ผมแพ้ครับ
แน่นอนทั้งบ้านนะ
ใช่ครับ
ขอทัศนะของแมตช์พรุ่งนี้หน่อย
เจ้าบ้าน
กี่ศูนย์ว่าไป
ไม่พูดเจ้าบ้าน
อันนี้มาในฐานะทีมแมนยูครับพี่แล้วจริงๆพี่ก็เชียร์แมนยูอยู่แล้วป่ะ
เชียร์ตั้งแต่สมัยคันโตน่า
โอ้โหนี่ไงตรงตรงรุ่นเลยสัญลักษณ์คันโตน่าโดดถีบ
ใช่ใช่
กังฟูอะพี่กังฟูนะถ้างั้นพรุ่งนี้แมตช์แดงเดือดพี่สงกรานต์มีทัศนะยังไงกับแมตช์พรุ่งนี้ครับ
สามศูนย์ครับแมนยู
ใช่เหรอพี่
แน่นอน
มาทิ้งห่างในบ้านแอนฟิลด์เลยนะ
แน่นอนเลย
อ๋อโอเค
เราต้องมั่นใจ
งั้นผมขอสามคำให้หน่อย
โดนแน่นอน
โอ้ยขอบคุณครับสวัสดีครับพี่เจตครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้พี่เจตมารับบทบาทในเป็นกัปตันทีม
ลิเวอร์พูลครับผม
พี่เจตตีกอล์ฟมากี่ปีแล้วนะพี่
ผมตีผมเพิ่งกลับมาตีประมาณสองปีผมตีตอนเด็กๆครับ
ในฐานะกัปตันทีมฝากด้วยนะพี่นะ
เอ้ยเราคุณก็ลิเวอร์พูลใช่ไหม
ใช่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 
คือเป้าหมายของผมอะเอ่อมีคนเดียวก็คือกัปตันทีมฝั่งตรงข้าม
อ่า
คือธีรเทพวิโนไทย
ผมว่าขาด
อืมเดี๋ยวนี้เขาตีดีล่าสุดเขาตีแปดแปดอยู่นะ
แปดแปดแต่พี่เจตกินอยู่
ร้อยกว่า
<laughs> แมตช์แดงเดือดพรุ่งนี้พี่เจตมีความเห็นว่าอย่างไรบ้าง
โอ้ถ้าเรื่องบอลนี่คือเราก็จะพูดก็พูดยากนะ
บ้านแอนฟิลด์นะ
หมายถึงว่าจะพูดยากหมายถึงว่าแมนยูมันมันมันไม่ไหวอยู่แล้ว
โอ้ย
ถ้าพูดกันตามตรงอ่ะ
โอ้ย
ใช่สถิติมันก็บอกอยู่
ก็จริงครับพี่ก็จริง
แล้วปีที่แล้วใครถือถ้วยมันก็รู้อยู่
อ่าก็จริงเสียดายเสื้อตัวนี้ไม่มีสิงโตทองนะ
เสียดายจริงๆต้องติดอ่ะ
ใช่ต้องติดนะ
มันแย่นะใช่จริงแมนยูอ่ะต้องต้องเอาออกนะ
อืม เจ้าของแบรนด์นะเขาไม่ใส่มาให้ไง
เจ้าของแบรนด์เขาแมนยูไง
อืมใช่พี่
ใช่คุณดูดิเนี่ยเสื้อลิเวอร์พูลเพิ่งเสร็จวันนี้นะ
อ่าใช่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 
เสื้อแมนยูเสร็จตั้งแต่งาน Carnival week ที่แล้วนะ
ใช่พี่
แล้วคุณ เนี่ยผมสังเกตง่ายๆเสื้อแมนยูอ่ะคุณเห็นโลโก้เขาไหม
อ่ะฮะเป็นคันโตนา
คันโตน่า
ครับ
ติดอยู่กับอดีต
อืม
อืมปัจจุบันมันไม่ได้แล้ว
อ๋อ โรงละครแห่งความฝันมันคืออดีต
ใช่ใช่นี่เราเป็นหงส์มาตั้งนานแล้วคันโตน่าไปไหนไปไหนแล้วไม่รู้
ใช่ไหมพี่ อืม ยังอยู่ไหมไม่อยู่ไม่รู้แล้วไปไหนก็ไม่รู้
ไม่อยู่แล้วใช่ติดอยู่กับอดีต
ขอสกอร์เลยพี่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้อะครับ
ใช่
ผมให้สักสามหนึ่งลิเวอร์พูลชนะ
สามหนึ่งนี่ไม่เรียกเฉือนนะพี่เรียกว่าปิดปิดบ้านเลย
ไม่ไม่เอ้ย มันไม่เฉือนอยู่แล้ว
งั้นแสดงว่าทั้งฟุตบอลทั้งกอล์ฟวันนี้เอาหมด
เอาหมดแต่ขอพรุ่งนี้อย่าเอาตัวใหม่ลงเยอะเลยเอาขอครึ่งนึงนะ
อืม
อย่าเทียบเหมือนคนลงไปเตะแล้วไม่รู้จักกันอะ
<laughs> โอเค โอเคได้ครับขอบคุณครับพี่เจต
ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้พี่หลุยมาในฐานะทีมอะไรครับพี่
นี่เลยครับแมนยูครับ เฮ้ย โอ้โห
เออ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เออโทษทีครับพี่โทษทีครับพี่คนละทีมโทษทีครับพี่มีทัศนะยังไงกับฟุตบอลพรุ่งนี้ครับพี่แมตช์แดงเดือด
อะไรอ่ะเฮ้ย ก็ต้องเดือดตามชื่อเลยแดงเดือดแน่นอนนะครับแต่ว่าจะเดือดไปทางฝั่งไหนเนี่ย
อ่ะฮะ
ผมว่า ตอนนี้แมนยูมันกำลังมาแล้ว
กำลังมานะลิเวอร์พูลกำลังสะดุดด้วยนะ
กำลังมาแล้ว ใช่ใช่ใช่มันเป็นโมเมนตัมมันเปลี่ยนแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ขอให้โชคดีนะจ๊ะลิเวอร์
แล้วพี่ว่าสกอร์จบเท่าไหร่พรุ่งนี้
อ่าสองศูนย์ไป
หมายถึงว่าลิเวอร์พูลชนะ
เฮ้ยแมนยูดิ โอ้โห
โอ้โหขอบคุณครับพี่ที่แบตยากด้วยอย่าลืมบะหมี่หยกนะพี่นะ <laughs> ขอบคุณครับพี่หลุยครับ
ครับ
Bump and run
ครับติดตามพี่เต๋าตีกอล์ฟมาสักพักแล้ว
อุ้ยขอบคุณครับ
พี่เป็นโปรกอล์ฟที่เป็นดาราได้นิดหน่อย ปัจจุบัน
ยังไม่ใช่เป็นโปรนะฮะ เพิ่งเริ่มตีเหมือนกัน ตีมาได้ประมาณสี่ห้าปีครับ
เอ่อ แต่ว่าจริงจังมาก
ชอบกีฬานี้มากชอบกีฬานี้มาก
ครับ
ชอบจนต้องทำคอนเทนต์นะครับ
อ่า
ใช่ เพราะว่ามันสนุกมาก แล้วก็เราหลงรักในกีฬานี้เราก็เลยแบบ อยากจะทำในสิ่งที่เราชอบด้วย แล้วก็หาเงินได้ด้วย <laughs> ก็พยายามปั้นอยู่ครับตอนเนี้ยได้ทำในสิ่งที่ชอบแล้วแต่เงินยังไม่เข้า
ครับ ครับ
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ
โอ้โหฝากไปเลยนะครับ
<laughs> ฝากเลยฮะ
เอ่อฝากด้วยครับ
สนุกมากสนุกมาก
ใช่ครับ
กอล์ฟกีฬา
มางานนี้พี่มาเป็นตัวแทนให้ทีมแมนยูแต่พี่ก็เชียร์แมนยูอยู่แล้ว
จริงๆเชียร์แมนยูตั้งแต่เกิดเลยครับ แล้วก็
ตั้งแต่เกิดเลย
สนิทกับพี่รีซอร์อยู่แล้วใช่ครับ
อ่า
แล้ว Carnival จัดงานทั้งทีเราก็ต้องมาอยู่แล้วครับ
ครับ
แล้วเป็นงานแดงเดือดด้วยเราไม่ยอมอยู่แล้วที่จะให้เด็กหงส์อย่างนี้
โอ้โห
นะฮะ
เอาอีกแล้วครับ
ข่มขวัญเรา
งั้นขอทัศนะเกี่ยวกับแมตช์แดงเดือดพรุ่งนี้หน่อย
ก็จริงๆก็เชียร์แมนยูนะครับ ก็หวังว่าจะได้สักแต้มหนึ่งกลับบ้านแล้วกัน
อ่าไปไปแนวเสมอ
ใช่ ขอขอแต้มกลับบ้านขอแต้มกลับบ้าน
ขอแต้มกลับบ้าน
เพราะช่วงนี้ฟอร์มมันก็ฟอร์มลิเวอร์พูลก็ไม่ดี
อ่าใช่ครับสะดุด
เราก็มีสิทธิ์ลุ้นไง
อ่าใช่ครับ
ฟอร์มแมนยูดี
อ่าครับ
ผมว่าไม่แพ้
อ่า
อย่างน้อยก็เสมอไม่ก็ชนะเลย
แต่ฤดูกาลนี้แมนยูยังไม่ชนะสองนัดติดเลยนะพี่นะ
วันนี้แหละ
วันนี้นะพรุ่งนี้พรุ่งนี้
วันนี้แหละ พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้แหละต้องทำได้แน่นอน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
หนึ่งหนึ่งกับสองหนึ่ง
แมนยูเฉือนเหรอครับ
แมนยู แมนยูเฉือน
อ๋อในบ้านลิเวอร์พูลด้วย
แน่นอน
แต่ปกตินี่เตะแอนฟิลด์นี่ยากนะพี่เสียงเชียร์มันดังนะ
แต่พรุ่งนี้จะง่ายครับ
นี่เป็นการฟันธงจากพี่เต๋าครับ
ใช่ครับฟันธงครับ
ขอบขอบคุณครับ
ครับ
อุ้ย
มาแอบซ้อมแล้วผมก็หาคุณตั้งนาน
ผมเนี่ยกำลังจะซ้อมไม่เจอคุณเนี่ย Bump and Run
ซ้อมทำไมอ่ะ
มันจะมี EP ที่มันคุณฟัดอะผมตัวตัวได้ปะ
ตัวตัวเหรอหมายถึงว่ากอล์ฟเหรอ พี่มีพี่มีคำถาม
ว่า
เนี่ยพี่มองไปข้างหลังเต้ยเนี่ยทำไม liverpool เราถึงซ้อมกันเยอะจังเลย
liverpool เป็นทีมที่ขยัน
อืม
ขยันมาก
แล้วแมนยูอ่ะแล้วแมนยูอ่ะ
ส่วนใหญ่เมาส์
นี่ไงดูดินี่ไง
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมแหกไปหา
โอเค
เออ
อยาก
ใน
ผมตีข้ามอยู่แล้ว
ใช่
ข้ามหลุมอะ
เจอพี่ทอยจากรับทรายครับ ก็ขอถามทัศนะหน่อยไหนๆเห็นใส่เสื้อแมนยูมาเพราะว่าพรุ่งนี้แมตช์แดงเดือดพี่มีความเห็นอย่างไร
วันนี้วันนี้แพ้ไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้แพ้ไม่ได้ครับ
อ่ากอล์ฟแพ้ไม่เป็นไรแต่บอลห้ามแพ้
บอลห้ามแพ้
บอลห้ามแพ้
งั้นเดาสกอร์หน่อยพี่
ศูนย์ศูนย์ครับ
ตอนต้นคลิปเราให้พี่ปิ้นแนะนำเสื้อคันโตน่าไปแล้ว เสื้อแมนยูไปแล้วนี่เสื้อ liverpool ให้เห็นชัดๆสวยนะ
โอ้โห มันยังมีมันมีมัน detail นะ เห็นว่ามันจะเป็นลายตาราง
เออเออในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่ว่า อันนี้คือพี่ปิ้นเขาก็อย่างที่บอก
เห็นเห็นเห็นเป็นดวงเลย
มัน
อ๋อนั่นเหงื่อ
นั่นนั่นเหงื่อนั่นเหงื่อเออหรือขี้กาก
หลังขอดูข้างหลังขอดูข้างหลังหน่อยอ๋อเขียน Carnival Groups
มัน feeling แบบวินเทจของ liverpool หน่อย
ปก ใช่ปกมันก็สวย เออจะเป็น feel แบบวินเทจ
ๆวินเทจหน่อย
โอ้โห
นี่เสื้อตัวนี้ตอนแรกผมจะผมไปตรงที่ merchandise อะที่ขายของอะ
อืม
ผมถามว่ามีเสื้อขายอีกไหมผมจะซื้อเก็บไม่มีนะ นี่โคตร exclusive
exclusive มากคือคนที่มาแข่งงานของ Carnival รอบนี้ก็คือจะได้เสื้อรุ่นนี้ไปเลยก็แล้วแต่ว่าใครอยู่ทีมไหน
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ แล้วแล้วแล้วผมถามอย่างหนึ่ง
ว่าพี่
ถ้า
ไอ้น้อง
แล้วแล้วแล้วความเห็นของพี่อะวันแดงเดือดพรุ่งนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ยแดงเดือดเหรอสำหรับผมนะ คือช่วงนี้ต้องอย่างที่หลาย ๆ คนบอกไป คือผมมาดู liverpool ช่วงนี้มันสะดุด แล้วก็มีตัวใหม่เข้ามาเยอะ
อืม
แล้วก็แบบมีความแบบยังจูนกันไม่ลงรอย คือเราได้อย่างเวียสอย่างอ่าอีซักอย่างอะไรเงี้ยคือหลาย ๆ ตัวคือเด่นมาก แต่ว่าผมว่าต้องใช้เวลาอีก
ฟอร์มมันร้อน ฟอร์มมันร้อนเหมือนกันหมด
ให้เวลาเขาอีกนิดนึง
เข้าใจ
แต่ว่ากับแมนยูอะมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีอะ
อืมอื
ผมว่าไม่แพ้หรอก แต่ขอชนะบางๆ เอาหนึ่งหนึ่งศูนย์พอ
ไม่เอาสามเหรอ
ในบ้น สามเยอะไปเดี๋ยว
ในบ้านเลยนะ
อืมเดี๋ยวจะคุยได้นานเอาแค่แบบ
โอเค
อยากได้นาทีบาปแล้ว
อ่าโอเค
ศูนย์ศูนย์ทั้งเกมไปยิงสักนาทีที่ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม อะไรเงี้ย
อ่า
ผมขออย่างนั้น แบบจะได้คุยแบบดู liverpool ต้องดูให้จบ แอบมาดูกัปตันทีมแอบซ้อมหน่อยครับ
ครับผม
เป็นไงครับพี่ความมั่นใจวันนี้ครับ
เมื่อกี้แอบดูวิธีพี่โอ่งชิปมา
อ่า โอเค แล้วเราก็มาเริ่มกับการลงสนามในแมตช์แดงเดือดกันนะครับ วันนี้ก็มาในนามทีม liverpool ครับ ก็จะพยายามตั้งใจเต็มที่
เยี่ยมครับ สวย
ใครบ้างครับทีม liverpool ครับ
ยอดครับ
เอ่อ เจ็ดพาครับ
เราเพิ่งตีมาสามหลุมครับพี่ นี่หลุมที่สามด้วย
เจ็ดเจ็ดพาไปแล้วไง
อ๋อ โอเคครับ สบายใจได้ครับ
อ๋อรวมหมดสามสามหลุมตีมาสามหลุมแล้วผมตีไปเจ็ดพา
อ๋องั้นสบายใจได้ครับ
รวมหมดครับ
ได้ทอยคนละทีฮะ
นี่ก่อน เรื่องดวงอย่ามายุ่งกับ
วันนี้น่าจะตัวแทนมาแค่หนึ่งคน
อ๋อส่งหนึ่งคน อ๋อกติกาสวยมากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อเออโทษทีครับ โทษทีผิดผิดกติกาครับ อันนี้กติกา
นี่นะคะ
แล้วจะได้อะไรครับ
จะได้ตีสองรอบค่ะ
โอเคครับ
ฮะ
สุดยอด ได้แล้ว
ไป
เย้ หงแล้ว
โอ้โห
อันนี้เราอยู่ซุ้มของ Carnival เอง
ปั่นเลยปั่น
อ่ะฮะ ซุ้ม Carnival นะครับ ก็คือเราจะมีลูกเต๋านะครับ เป็นลูกเต๋านี่หกด้าน คือถ้าทอยได้หง เราจะได้ drive คนละสองทีนะฮะ เลือกลูกที่ดีที่สุด
มาเรียวิกตอเรีย
โอเค
ไม่ธรรมดา
สุดยอดครับลูกพี่
มือไม่มีแต่ดวงอะพอได้
เป็นไงบ้างครับพี่ๆทีม liverpool เรา
ตอนนี้ตีมาสี่ชั่วโมง เกือบห้าชั่วโมงแล้วครับ
นี้แต่ละคนผมคิดว่า ก่อน ก่อนชำระเงินผมคิดว่าอาจจะต้องขอตรวจบัตรโปรก่อน
<laughs> มันมากครับวันนี้ ยังไม่จบครับเหลือสองหลุม แต่เป็นงานแข่งแรกนะฮะที่เราเริ่มกลางวันนะฮะแต่จบ night เพราะว่าที่ Floral View ตอนนี้นะครับก็มี night golf แล้ว นี่เป็นครั้งแรกของเราด้วยที่เป็น night golf กับ Floral View สนามดีมาก ตอนนี้condition ดีมาก ใช่ไหมครับโปรนัทครับ และวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยกับงานแข่ง Carnival แมตช์พิเศษระหว่างแดงเดือด สาวกของแดงและผีแดง แต่ว่าวันนี้ความสนุกของเรายังไม่จบ เพราะว่าวันนี้เรามีงานพิเศษที่ เอส ดับเบิลยู ที Land Camp นครปฐมครับ ก็คือ camping ผมเอง วันนี้มีคอนเสิร์ต Silly Fools เดี๋ยวผมจะไปปิดคลิปที่นั่น ส่วนวันนี้งานเย็นก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศงานเลี้ยงเย็นกัน ไปรอสรุปผลฟุตบอลในวันพรุ่งนี้ ซึ่งคลิป on ไปทุกคนน่าจะรู้ผลหมดแล้วแหละ แต่ก็เอาไปดูแล้วกันว่าตอนต้นคลิปใครทายอะไรไปยังไงนะครับ โอเค แล้วเราก็มาจบคลิปกันที่ เอส ดับเบิลยู ที Land Camp ครับ ที่ลานกางเต็นท์นครปฐมของบัมเอง ก็วันนี้มีคอนเสิร์ต Silly Fools นะครับ แล้วก็อีก สาม วงเปิด ซึ่งเรามาทันแค่ Silly Fools เดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศให้ดูคร่าวๆแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าไปไหนก็ต่อ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในช่อง Bump and Run ครับ
อะไรครับ
คุณกำลังอยู่ในช่อง Bump and Run ครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
เป็นไงครับ บรรยากาศดีป่ะ
ลิเวอร์พูลชนะ เจ็ดศูนย์ ครับ
สองศูนย์ต้องมี
ว่าลิเวอร์น่าจะชนะอยู่แล้วครับ
พูดยากหมายถึงว่าแมนยูมันมันมันไม่ไหวอยู่แล้ว
โอ้ดูลิเวอร์พูลต้องดูให้จบ